ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวหัวหินกันก่อนนะฮะ
ค่ะ
ทางททท.เขาเตรียมจัดงานเทศกาลดนตรีนะครับ International Jazz and Blues Festival 2022 นะครับที่หัวหินวันที่ 7 พฤษภาคมนี้นะครับพร้อมกับดึงเอาศิลปินแจ๊สระดับโลก KENNY G มาร่วมงานด้วยนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.บริษัทหนีกรุงคอนเน็กและพันธมิตรได้ร่วมกันแถลงข่าวครับเตรียมจัดเทศกาลดนตรี International Jazz and Blues Festival 2022 Wonderful Night KENNY G ในเย็นของวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ True Arena หัวหิน Sport Club จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมดึงศิลปินแจ๊สระดับโลกชาวอเมริกัน KENNY G มาร่วมสร้างสีสันพร้อมกับทัพศิลปินแจ๊สและบลูส์ระดับตำนานของไทยร่วมงานอย่างคับคั่งนะครับ ทางรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดททท.คุณสิริปกรณ์เชี่ยวสมุทรบอกครับว่าททท.ขานรับนโยบายรัฐบาลในการเปิดประเทศ Reopen Thailand สนับสนุนการจัดงานเทศกาลดนตรี International Jazz and Blues Festival 2022 มุ่งพลิกโฉมการท่องเที่ยวไทยครับโดยการจัดเทศกาลดนตรีครั้งนี้ครับถือเป็นความร่วมมือครั้งสำคัญระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและก็ต่างชาตินะครับให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้น หลังจากสถานการณ์โควิด -19 เริ่มคลี่คลายผ่านการจัดกิจกรรมอีเวนต์ระดับโลกภายใต้รูปแบบ COVID Free Event ครับ
เป็นครั้งแรกของคุณ KENNY G ที่จะได้ออกเดินทางจาก ที่เขาประเทศที่เขาพำนักอยู่คือสหรัฐอเมริกา 2 ปีฮะเขาไม่ได้ออกแสดงคอนเสิร์ตต่างชาติเลย เพราะฉะนั้นการออกมาแสดงคอนเสิร์ตต่างประเทศครั้งแรกของเขาก็คือประเทศไทยเราครับ สิ่งที่ได้รับเนี่ยมันคือชื่อเสียงภาพลักษณ์ของประเทศไทย ที่จะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ว่าในวันงาน 7 พฤษภาคมที่ถึงนั้นประเทศไทยเรามีมาตรฐานการจัดการเรื่องความปลอดภัยด้านสาธารณสุข มีความปลอดภัยมั่นใจที่จะพาครอบครัวนะครับพาคนที่เขารักเดินทางมาท่องเที่ยวได้
ทาง ด้านของกรรมการบริหารบริษัทหนีกรุงคอนเน็กจำกัดนะครับคุณรัฐรงค์ศรีเลิศก็เชื่อมั่นนะครับว่าเทศกาลดนตรีในครั้งนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวและช่วยเหลือผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนำไปสู่การกระจายรายได้หมุนเวียนสู่ระบบเศรษฐกิจฐานรากตลอดจนส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวที่ดีให้กับอำเภอหัวหินปราณบุรีชะอำและพื้นที่ใกล้เคียงอีกด้วยครับ
เราอยากให้งานนี้เป็นต้นแบบเพื่อที่จะได้เห็นว่าต่อไป งานต่างๆเหล่านี้จะทยอยสามารถที่จะเปิดได้ถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดี
2 ทางททท.นะครับก็คาดการณ์ว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับ งาน International Jazz and Blues Festival 2022 ที่หัวหินเนี่ยจะสร้างรายได้หมุนเวียนในพื้นที่นะครับกว่า 20 ล้านบาทด้วยกัน พร้อมกับได้รับความร่วมมือจากบรรดาโรงแรมที่พักหัวหินนะฮะถ้าคุณผู้ชมเดินทางไปที่นี่นะครับ แล้วก็ซื้อบัตรร่วมงานเนี่ยนะฮะก็จะได้มอบส่วนลดราคาห้องพักนะก็ลองติดต่อโรงแรมที่พักต่างๆได้นะครับที่หัวหินนะฮะสำหรับคนที่ซื้อบัตรเข้าร่วมงานใครที่สนใจนะครับไปซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำหรับงานในครั้งนี้นะครับจะมีขึ้นย้ำอีกครั้งเย็นวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ True Arena หัวหิน Sport Club จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ
ศิลปินที่ดึงมานะครับก็คือเคนนี่เจเฮ้ยเคนนี่จีนะฮะ
ค่ะ
คุณนสิริทันใช่ไหม
ทันสมัยฟังคุณพ่อฟังตอนสมัยเป็นหนุ่มๆอยู่นะคะก็ดังมายาวนานค่ะคุณผู้ชมคะแล้วที่สำคัญคือใครที่จะไปต้องจองโรงแรมก่อนล่วงหน้านะเพราะว่าปกติแล้วในช่วงนั้นโรงแรมจะเต็มด้วยนะคะ
ครับ ฮะ ฮะ แนะนำ โอ้และเป็นงานใหญ่ระดับโลกเลยนะฮะเคนนี่จีนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ